แต่หมอกำลังตรวจท้องอยู่นะครับพี่น้องครับ นี่เพิ่นตรวจท้องให้แล้วนะครับเด้อ เออ อันนี้เดี๋ยวอันนี้ท้องท้องบ่ครับเนี่ย เดี๋ยวผมเบิ่ง
ท้องท้องครับท้อง
อันนี้ท้องนะครับเด้อหมอเพิ่นยืนยันว่าท้องนะครับ พี่น้องอ่ะ นี่แหละเพิ่นก็ตรวจท้องให้นะครับ พี่น้องครับ
ท้องจักเดือนแล้ว ท้องจักเดือนแล้ว
อันนี้ท้องเด้อพี่น้องครับ
ประมาณ สามกว่าไปหาสี่
สามกัวถึงสี่แล้วครับพี่น้องตัวนี้ท้องคือกันครับนะ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใดอยากจะเบิ่งงัวจากใบปอฟาร์มนะครับพี่น้องครับมาให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกแล้วนะครับเด้อ นี่วันนี้เพิ่นก็มีงัวแดงๆเฟรมใหญ่มาให้พี่ให้น้องคือเก่าแล้วครับ หลายตัวเลยทีเดียวนะครับเนาะสำหรับ อี พี นี่ก็เป็น อี พี ที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับเนาะอ่ะพิกัดก็อยู่ที่บ้านทาประไทยตำบลเกิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับอ่ะอยู่ใกล้ๆตะวันแดงสารคามนี่แหละครับพี่น้องซึ่งงัวที่เห็นอยู่นี่หลายๆตัวนี่ครับบางตัวเพิ่นก็อ่าขายเลยนะครับเด้อก็จะมีบางตัวที่ อ่าบ่ทันได้ขายนะครับพี่น้องครับอ่าเดี๋ยวสิพาเบิ่งกันไปนะครับพี่น้องเอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บุญชูด้วยนะครับพี่น้องครับกดไลค์กดติดตามไปเลยพี่น้องครับพร้อมกระดิ่งนะครับเด้อรับรองว่าจะได้งัวจาก Boonchoo Channel แน่นอนครับเอาสวัสดีครับอีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
เอใบปอฟาร์มครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีหลายตัวอยู่ครับผม
เหมือน ครับผมแต่มีงัวท้องมาให้คือเก่านะครับเนาะ
ครับผมว่าทองมาให้คือเก่า
เอาเอจะเริ่มจากตัวไหนก่อนครับ
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ครับผม
เอาเริ่มจากตัวแดงนี่แหละครับพี่น้องครับอ่าตัวแดงๆนะครับพี่น้องครับตัวนี้ท้องพอไดครับ
ครับผม นี่ครับ
อ่า ซี วาย หนึ่งหกศูนย์มันเป็นตัวนี้บ่ครับตรวจอยู่เมื่อกี้
แม่นครับตัวนี้แหละครับ
เอออันนี้เมื่อกี้หมอตรวจอยู่เมื่อกี้นะครับเด้อไอ้นี่ผมก็ยืนอยู่นี่แหละครับนี่แหละครับเพิ่นตรวจแล้วนะครับเนาะตรวจ
ครับผม
อ่าตรวจอีกสองตัวนะครับพี่น้องครับท้องชัวร์ๆนะครับ อ่า ซี วาย หนึ่งหกศูนย์นะครับพี่น้องครับ ผสมวันที่เก้า เก้าพฤษภาคมหกห้ากำหนดคลอดกับยี่สิบสี่กุมภาพันธ์หกหกตัวนี้งัวให้ลูกมาหลายจักตัวครับอีกครับ
ให้มาแล้วสองตัวครับ
สองตัวตัวนี้
สามในท้องครับผม
สามในท้องสูงสูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับผม ตัวนี้ร้อยสี่สิบบวกครับผม
ร้อยสี่สิบบวกนะครับเด้อ
ครับผม
รับประกันทองให้นะครับเอ๋เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าพันครับ
สี่หมื่นเก้าพันคือวัวแดงอ่าตัวใหญ่ทองนะครับอันนี้คุณหมอเพิ่นตรวจทองให้เลยนะครับได้ตรวจสดๆร้อนๆก่อนท้ายคลิปนี่แหละครับผมอ่าเพิ่น
ครับผม
รับประกันมาแล้วล่ะผู้เจ้าของเก่าก็ได้เพิ่งมาตรวจอีกนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่นะครับเด้อราคานี่ส่งฟรีนะครับเนาะ
ครับส่งฟรีครับผม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องครับเอา
ครับ
ฝากช่องทางการติดต่อครับผม
เบอร์โทร ศูนย์หกสอง ครับ เก้าเก้าสอง หนึ่งสามสองห้า ครับผม ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้ครับผม
อ่ะนี่เราจะพา
เฟซบุ๊ก กับสลาวุธสองสีครับผม
ครับอ่ะรับประกันตำหนิรับประกันท้องให้
ครับผม
อ่ะนี่เบื้องรูปร่างหน้าตาครับพี่น้องครับนี่รูปร่างหน้าตากีบเล็บแข้งขากะเห็นชัดบ่ครับพี่น้องดีๆอยู่เด้อครับเด้อ
ยางไม้ละ
นมตัวนี้ก็บ่มีติ่งดอกเนาะครับเนาะ
ครับบ่มีติงครับผม
อ่ะนี่นะครับพี่น้องจิ้มท้ายนะครับพี่น้องครับอ่ะนี่นะครับสี่หมื่นเก้าเพราะเอาบ่ครับบัวท้องกับ ซี วาย หนึ่งหกศูนย์พ่วงหางกับบัวดอกบัวแซมกับหางบักยาวนะครับเนาะอ่ะนี่แหละการก้าวเดินก้าวขากะบ่มีปัญหาบ่มีตำหนิครับพี่น้องครับเอาตัวใหญ่ๆให้เลยนะครับสำหรับราคานี้อ่ะตัวต่อไปเอเจ้าตัวไหนครับ
เอาตัวทองก้อนก็ได้ครับผม
ตัวนี้กับทองคือกันนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่เอาลุกลุกขึ้นลุกลุกขึ้นเร็ว
ลุกๆอีหล่าลุก
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นลุกเออโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับพี่น้องบัดนี้
ครับผม
ตัวบักใหญ่ตัวนี้ท้องกับพอไหนครับ
นี่ครับ
ตัวนี้ท้องกับอ่า Triple X นะครับพี่น้องครับ Triple X นะครับเนาะมีใบมีหลอดให้ผสมวันที่สามสิบมีนาหกห้ากำหนดคลอดกับวันที่สิบสองมกราหกหกนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ใส่ใหญ่สูงเท่าไหร่ครับเอ็นี่
ตัวนี้ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกตัวบักใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับตัวนี้นี่ตัวอย่างใหญ่นะครับเอาละครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หาหมื่นเอ็ดครับผม
ห้าหมื่นหนึ่งพันอันนี้ว่าตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับอ่าสำหรับราคานี่ตัวนี้ไปต่อได้แน่นอนครับ
ครับผม ครับ
อ่าตัวใหญ่นะครับเด้อขอบหูดำหูสั้นๆอ่า
เล็บกะข้างนี้ก็สีบ่งามจักหน่อยครับ
เล็บตัวเล็บข้างอ่าข้างหลังนะครับพี่น้องครับข้างซ้ายนะครับเนาะกะสีเงาๆเงื้องๆจักหน่อย
ครับผม ครับผม แม่นครับกะแต่งได้ครับผม
อ่า อันนี้แต่งได้บ่มีปัญหาดอกครับพี่น้องครับเรื่องละว่าแต่บ่ขาโทขาถอน
ครับผม ครับผม
อันนี้ขาโทขาถอนบ่ครับบ่มี
บ่ครับผมบ่มีครับรับประกันครับผม
ไม่มีนะครับพี่น้องครับก็มีแต่เล็บยาวนั่นแหละที่ว่าหม่องตินะครับพี่น้องนอกนั้นก็อ่าบ่มีปัญหาหยังครับ
ครับผม ครับก็มีนมติงข้างนี้นิดนึงครับ
อ่ะ
นี่ครับ
หางบ่ดอกแต่ว่ามีนมติ่งข้างขวานิดนึงว่าซั่น
ครับครับ
อ่ะนี่นะครับตุ้มนิดนึงครับพี่น้องครับแต่ว่าตัวใหญ่แดงดีครับโพดตัวนี้พวงหางบักยาวบักใหญ่นะครับเนาะขอบหูดำๆนะครับเนาะลูกที่ได้ก่อนไอ้ตัวนี้
ตัวนี้ลูกสามครับ
ลูกที่สามนะครับพี่น้องอ๋อจะเป็นยุงว่าเขายาวจากน้อยนะครับเนาะแต่ว่าหน้าตารูปร่างนี่ก็สดสดใสๆอยู่ครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
สำหรับลูกสามนะครับขอบหูดำๆเลยตัวใหญ่นะครับสูงร้อยห้าสิบกว่าทั้งใหญ่ทั้งยาวครับพี่น้องครับห้าหมื่นหนึ่งพันตัวเนาะ
ครับผมหาหมื่นหนึ่งพันครับ
เออ นี่นะครับผมจะย้ำให้นะครับเนาะห้าหมื่นหนึ่งพันอ่ะขาบ่ถกบ่ถอนรับประกันตำหนิประกันทองมีหม่องใดที่พี่น้องอ่าจะตีนะครับพี่น้องแล้วเพิ่นก็บอกให้นะครับพี่น้องครับอ่ะนี่นะครับเด้ออ่ะตัวบอกใหญ่เด้อครับพี่น้องเห็นบ่ตัวต่อไปครับผม
แม่ทองคือกันครับ นี่ครับผม
ตัวบดนี่เห็นบ่
ครับผม
อันนี้ก็เป็นงัวทองคือกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกันว่าทองพอใดนะครับเนาะ อ่ะวัวท้องมีแต่ฟิล์มใหญ่ๆเลยพี่น้องครับ
ครับผม
ตัวนี้ท้องกับอ่า ซี วาย หนึ่งหกศูนย์อีกแล้วนะครับเนาะ ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ The King นะครับเด้อมีใบมีหลอดให้อันนี้หลอดอยู่นี่นะครับพี่น้องครับ ผสมวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หกห้า กำหนดคลอดกับ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกหก นะครับพี่น้องครับเอา
ครับผม
อยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อตัวนี้ก็สูงร้อยห้าสิบบวกอยู่เนาะ
ครับผมร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกไปหลายเลยหลายพี่น้องตัวนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวลูกที่ไหนครับในท้องนี่
ก็ประมาณลูกสองลูกสามครับประมาณนี้ครับผม
ประมาณลูกที่สองหรือลูกที่สามนะครับพี่น้องผู้ใดมักงัวโบดนะครับเนาะอ่ะจะออกสายหูนะครับโครงสร้างใหญ่ๆ
ครับผม
อ่ะหลายๆคนก็มักเอาสายหูโครงใหญ่ๆนี่แหละไปเอาใส่บรามันนะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้เอเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หาหมื่นเก้าครับผม
ตัวนี้ห้าหมื่นเก้านะครับเด้อตัวตัวอย่างใหญ่คือกันครับผม
ครับ
ห้าหมื่นเก้ามีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
กาซิมีปลายหูสอยครับผม
ปลายหูด้านขวานะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ปลายหูด้านขวากะสิสอยนิดนึงนะครับเนาะอ่ะแต่ว่าเล็บกับบ่มีปัญหานะครับเล็บสั้นๆเหียนๆดีๆอยู่
ครับผม บ่มีปัญหาครับผม
ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะประกันตำหนิประกันทองไห้นะครับพี่น้องครับ อ่ะนี่เด้อ อ่ะนี่อยากได้งูใหญ่ตัวนี้ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องครับใหญ่ก็ตัวนั้นหลายเลยแหละ อ่ะใหญ่ทั้งโครงสร้างนะครับเนาะยุ่ยๆยาวๆเลยนะครับพี่น้อง อ่ะกระสิมิตะไปหูด้านขวาสอยนิดนึง
ครับผม
โบดดีครับโพดอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูตัวต่อไปครับ
เอาตัวนี้ก็ได้ครับผม
ตัวไหนครับ
แดงเข้มครับผม
ตัวนี้สีแดงใหม่แดงคักนะครับบัดนี้พี่น้อง
เอายืนดีๆลูกยืนดีๆ
ยืนดีๆ อันนี้งัวท้องบ่ครับตัวนี้
ตัวนี้เพิ่งผสมครับผม
โอ้ตัวนี้เพิ่งผสมนะครับพี่น้องครับ
ผสมกับสี ได้ผ่านรอบนี่แหละครับผม
ผสมกับสีพันรอบนี่แล้วพี่น้องมันท่านพ่อตรวจนะครับเด้อ
นี่นครับท่านได้พอตรวจ
นี่นะครับพี่น้องเอา อันนี้ก็ใส่ร้อยห้าสิบกว่าคือกันนะครับพี่น้องครับ
ครับผม สีได้ว่างรอบนึงนี่แหละครับ
อ่าท้องกับเคอรี่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะอัดมือผสมให้เนาะ
ครับผสม
ผสมวันที่สามเดือนกรกฎาคมหกห้านะครับกำหนดคลอดกับวันที่สิบสองพฤษภาคมหกหกกะ พันรอบเลยล่ะครับพี่น้องครับ อ่ะประมาณรอบหนึ่ง
ครับได้รอบนึงครับผม
อ่ะ แดงใหม่ดีครับพวกโตนี่อ่าให้ลูกมาจากโตเหรอครับ
ให้ลูกมาแล้วประมาณหนึ่งถึงสองตัวครับผม
แม่นี่ หนึ่งถึงสองตัวนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่านี่นะครับเด้อ ตัวใหญ่ๆสิเอเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หาสิบหาครับผม
ตัวนี้ห้าหมื่นห้านะครับพี่น้องแดงทั้งตัวเลยครับบ่มีหัวจุดขาวครับผม
ครับผม
นี่เบิ่งทางท้ายทางหางนะครับเด้อ อ่ะหางว่าดอกว่าแซมนี่เงาหางทางจิ๋มนะครับพี่น้องครับ อ่ะตัวนี้ อ่ากีบเล็บกับสันๆอยู่นะครับเด้อพี่น้องเห็นชัดบ่ เออนี่ไทยเพิ่งเฮียนนี่แหละครับผม นี่ อ่ะนี่สีแดงดีพอเดี๋ยวออกไปเบื้องขางนี่ครับพี่น้องเออ นะ นี่นะครับเด้ออ่ะนี่นะครับพี่น้องครับ เอาผู้ใดสนใจตัวนี้นะครับพี่น้องครับ มาเอาเลยห้าหมื่นเท่าไหร่ก็เอ๋
หาหมื่นหาครับผม
ห้าหมื่นห้าเด้อครับพี่น้องตัวบักใหญ่เด้อครับเด้อ นี่ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวต่อไปกันครับบัดนี้ครับหามื่นหาตัวใหญ่เลยนะครับ อ่ะตัวต่อไปครับผม
นี่แหละครับเอาตัวนี้ก็ได้ครับผม
เอาตัวนี้นะครับพี่น้องครับเอาตัวนี้ก็สีดีขึ้นกัน
ครับผม แม่แยกลูกครับผม
อันนี้เป็นง้อแยกลูกนะครับเนาะ
ครับผมขาบ่แพงปานใดครับผม
อันนี้คาบ่สูงบันไดว่าสั้นพี่น้องครับเป็นง้อแยกลูกลุกขึ้นไหมลูกลุกขึ้น
ลุกอีหลาลุก
อ่ะ เอาแต่ว่ากับหนังหนาดีนี่แหละครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้
ครับผม
ได้ของเนื้อหนังนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะ อ่ะตัวนี้ให้ลูกมาจากตัวตัวหนึ่งมันบ่
ให้ลูกมาตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งนะครับพอสดใสดีอยู่ตัวนี้
ครับผม
มีความอ่าหนาลึกๆนะครับพี่น้องเนื้อหนังหนาๆบัดนี้ผสมไว้ไหมครับนี่
ครับผม ตัวนี้ยังครับเพิ่งแยกลูกขายครับผม
เพิ่งแยกลูกขายแล้วก็ท้องว่างอยู่เด้อครับพี่น้องครับหูสันๆบรามันเลยผู้ใดมักอ่าตัวนี้นะครับเนาะนี่รูปร่างหน้าตาครับพี่น้องครับอ่านี่แหละกีบเล็บแข้งขากับบ่มีปัญหานะครับเด้อเบิ่งชัดๆเลยนะครับสูงอยู่เท่าไหร่ครับไอ้ตัวนี้
ครับผม ตัวนี้ประมาณร้อยสี่
สี่สิบเท่าไหร่
สี่หาเนี่ยแหละครับ
ประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับพี่น้องครับเอาเนื้อหนังหนาๆ
ครับผมประมาณนี้ครับร้อยสี่สิบบวกครับผม
สีแดงดีนะครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่นะครับเด้ออ่ะ นี่ อ่ะ ตัวนี้เอฟเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นห้าครับผม
ตัวนี้สี่หมื่นห้านะครับพี่น้องครับ
ครับสี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้านะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่ด้านข้างด้านนี้นะครับพี่น้องครับสี่หมื่นห้าเอาตำหนิบ่มีนะครับเด้อ
บ่มีครับผม
นมมีติ่งบ่ครับตัวนี้
ตัวนี้
ข้างนี้เดี๋ยวมันบ่มีข้างนั้นบ่มีติ่งที่เนาะ
บ่มีครับผมบ่มีครับ
เออนมไม่มีติ่งนะครับพี่น้องครับ อ่ะนี่แหละบันไทย หางบ่ดอกว่าแซมตัวนี้สี่หมื่นห้านะครับสูงประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับพี่น้องครับ
ครับผม
งัวแยกลูกให้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งหนาๆลึกๆเลยตัวนี้เนาะ อ่ะมื้อนี้กันได้ลูกกับลูกหนาคือกันนี่ครับพี่น้องครับเบื้องหนังข้อมันเนี่ย อ่ะดูใกล้ๆเลยนะครับเนาะ อ่ะ
ให้ลูกดีครับงูนี่ละให้ลูกดีครับผม
อ่ะนี่แหละครับผมตัวต่อไปครับผม
แม่นี่ก็ได้ครับผม
แม่นี่ก็ใหญ่คือกันนะครับพี่น้องครับ โอ้ตัวนี้แดงดีของสางใหญ่ก็ใส่ร้อยห้าสิบพุ่นละพี่น้องตัวนี้ก็ได้ อ่ะมาเบิ่งว่าท้องไปหรือผสมตัวไหนไว้นะครับ
ตัวนี้เพิ่งผสมไปให้ครับผม
อันนี้เพิ่งผสมไว้ให้นะครับพี่น้องผสมกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับ เค เอฟ สามหนึ่ง สูงร้อยห้าสิบบวกผสมวันที่ หกเดือนสิงหาหกห้านะครับพี่น้องครับกำหนดคลอดกับยี่สิบเอ็ดพฤษภาหกหกอันนี้เพิ่งผสมให้นะครับพี่น้องครับอ่ะนี่เด้อ นี่ตัวนี้เอฟเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หาสิบเอ็ดครับผม
ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับพี่น้องครับอ่ะห้าหมื่นหนึ่งพัน สีแดงดีกระโพดแล้วก็ขอบหูดำครับครับตัวนี้นี่ดำเขาลึกเลยนะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับ อ่ะอยากจะได้ตัวนี้มันเลือกมาชมหมดเลยนะครับเนาะ อ่ะส่งฟรีทั่วภาคอีสานแล้วก็ต่อรองได้อีกทุกตัวนะครับพี่น้องครับ นี่ เบื้องมุ้งกวงๆครับพี่น้อง อ่ะ กีบเล็บ นมกับบ่มีติ่งหรอกเนาะตัวนี้เนาะนมไม่มีติ่งนะครับพี่น้องนี่กีบเล็บดีๆอยู่ครับผม
บ่มีครับผม
อ่ะเบื้องถ่ายเบื้องจิ้มครับผมอ่ะจิ้มหดเลยตัวนี้พี่น้อง อ่ะ นี่นะครับเนาะเมื่อกี้หมอเพิ่นตรวจก้อนนี่ตรวจโอ้ย ตอนท่านตรวจดอกคนว่าโอ้ยท้องอยู่ดอกมันหดข้างเดียวพอท่านว่า นี่อันนี้ก็หดคือกันนะครับพี่น้องครับเอา นี่แหละห้าหมื่นหนึ่งพันตัวแดงใหญ่นะครับไร้ตำหนินะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะตัวต่อไปครับผม
เอา
ฟ้าพี่น้องท่านกระเด็นกันตัวนี้
เอาตัวเนี้ยหนังก็ได้ครับนี่พี่
นอก เนื้อหนังเบื้องนอกตัวนี้พี่น้องครับ
ครับผม
นอกคักอีหลีตัวนี้เออ ปาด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 ตัวนี้ผสมพ่อได้ครับ ตัวนี้กับผสมไว้ได้ครับเด้อกับเจ็ดนะครับพี่น้องครับนี่เด้ออ่ะ เอ่อ วันที่ผสมวันที่ห้าเดือนสิงหานะครับกำหนดคลอดกับสิบเจ็ดพฤษภาหกหกนะครับพี่น้องเอาผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้องครับนี่แหละเจ็ดกับสายนี่แหละ บี บี บอนสันสองเก้าเก้าทับสามนะครับแม่ก็เป็น เอส พี บาร์นะครับพี่น้องครับสองสอง อ่ะตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับพี่
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับผม
ร้อยสี่สิบห้าบวกตัวหนังหนาบักคักนะครับตัวนี้
ครับนั่นห่างเป็นงัวหนาไหมครับพี่
เออ ง้วหนาเนื้อหนังมาได้แหละตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
ครับผม ตัวนี้เปิดไว้หกสิบสามครับผม
หกหมื่นสามนะครับเด้อ
ครับผม
ได้เนื้อได้หนังนะครับเนาะ
ครับผม
นี่เทียบเบิ่งกันเอานะครับหนอกง่ายครับอีหลีตัวนี้ หูสั้นๆนะครับเนาะอ่ะ นี่แหละตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
บ่มีครับผม
ไม่มี โอ้เจ้าเนื้อเจ้าหนังอีหลีพี่น้องตัวนี้ผู้ใดหาแม่พันธุ์ที่เป็นอ่าเนื้อหนังหนาๆนะครับเนาะนี่ส้นไผ่ส้นจิ๋มนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะที่ผ้าเบื้องข้างนี่ไปพี่น้อง นี่แหละรูปร่างหน้าตาครับผม อ่ะยางทั้งหมดลงไป อ่ะนี่แหละกีบเล็บนะครับเนาะเออนี่ อ่ะ อ่ะนี่แหละครับพี่น้องครับอยากได้แบบนี้มาเลือกมาชมเอาเลยรับประกันตำหนิให้นะครับพี่น้อง ตัวต่อไปเอาโต้งขางกันนี่บ่
เอาข้างๆกันนี่แหละครับผม
ตัวนี้ก็ใหญ่ยาวร้อยห้าสิบกว่าเด้อครับเด้อ
อันนี้ตัวนี้เป็นงัวสาวใหญ่ครับผม
อันนี้ท่านผสมหมดหรือจังไหนได้ผสมไว้ไปแล้ว
ยังครับผมยังท่านได้
อันนี้เป็นสาวใหญ่ท่านผสมนะครับสูงร้อยห้า
ครับผม
สิบกว่านะครับเป็นวัวท้องว่างนะครับพี่น้องครับตัวนี้อ่ะใหญ่ๆเลยสูงร้อยห้าสิบกว่ายาวครับพี่น้องอ่ะแล้วก็
ครับผม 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 งัวสาวๆหนุ่มๆครับผม
สาวๆเลย
ครับผม
ตัวนี้เอฟเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หาสิบเจ็ดครับผม
ห้าหมื่นเจ็ดนะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้งัวสาวๆนะครับนี่สาวๆใส่ใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอาอยู่นี่นะครับพี่น้องอ่ะ นี่แหละครับอย่างสวยเลย เงาหางนี่ก็บ่ธรรมดาเด้อครับเด้อเงาหางอย่างใหญ่นะครับเนาะแผ่นหลังพี่น้องเห็นว่าเดี๋ยวผมยกขึ้นอีกกัน อึ๊บนี่ นี่ คูนี่เด็ดเลยนะครับพี่น้องครับ อ่ะนมตัวนี้มีติ่งมานมโหดอยู่ได้พี่น้องครับ
ก็ นมก็สิมีติ่งอยู่ครับข้างนี้ครับผม
มีบ่เหลียวบ่เห็นเดี๋ยวเด้อ
ติ่งหนึ่งครับ
มีติ่งหนึ่งเนาะ
แม่นครับข้างซ้ายนี่ครับผม
เออเอาเพิ่นว่า เพิ่นว่ามีติ่งหนึ่งอยู่ข้างซ้ายว่าซั่นแหละพี่น้อง
นี่แหละ
ตุ้มเม็ดข้าวโพดครับพี่น้องครับ
แม่นครับผม
อ่ะสูงใหญ่มากนะครับเนาะ ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับ
บ่ถบ่ถอนครับผมประกันครับผม
อ่ะนี่เด้อ หูหูเชิงเชิงนี่แหละครับพี่น้องครับเอาอยากได้ตัวไหนมาเลือกมาชมเอาเลยนะครับเนาะ เออเดี๋ยวให้เบิ้งทาก้าวขากันเลยพี่น้องครับเดินเดิน
มา ยังมา
เออนี่
ยังไป
นี่นะครับเด้อขาบ่ทกบ่ถอนหรอกพี่น้องครับ อ่ะ นี่ ตัวต่อไปครับผม
เอาปิดท้ายครับผมเอา
ปิดไทย
สีเข้มก็ได้ครับผมปิดท้าย
โอสีเข้มทางพุ่นเนาะ
ครับผม
เอาหมูนั่นขายเหมือนเราเหมือนบ่ครับทั้งนั้น
ขายเบิดแล้วครับ
เออ นี่ครับพุ่นหมูล้อทรงทั้งรถกับมีครับพี่น้องครับอ่ะต่อไปปิดท้ายนะครับ
ครับผม
แต่ว่าตัวเท่าทั้งนี้ก็ขายแล้วเนาะ
ครับตัวเท้าก็ขายแล้วครับ
อ่ะ สามารถเข้ามาเยี่ยมมาชมหน้าคอกได้นะครับเด้อพี่น้องเอาต่อไปตัวปิดท้ายรายการครับผม
ครับเอาตัวนี้ก็ได้ครับผม
ตัวนี้นี่สีคักสีเนี่ยพี่น้องครับแดงใหม่
แดงใหม่ครับ
แล้วก็หนังหนาพร้อมนะครับเนาะเออเบื้องขอบหูนี่บดจัดคักคักพี่น้องครับนี่ขอบหู
ครับ
อ่ะนี่นะครับแข้งขาถุงเท้าดำขึ้นสูง สูงก็สิใส่แต่ร้อยห้าสิบแล้วเนาะเอ๋เนาะ
ครับผมแต่ร้อยห้าสิบครับ
ตัวนี้อ่าผสมไหมครับหรือท้องไปตัวนี้
ท้องว่างครับผม
อ่ะอันนี้งวดท้องว่างน่ะจะแยกลูกมาเห็นบ่ให้ลูกแล้วนั่นตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับผม แมนครับ ตัวหนึ่งครับผม
งวดสดๆอยู่เด้อพี่น้องตัวนี้อ่ะ ใส่ร้อยห้าสิบหลังตรงนอกตั้งนะครับเนาะ เออนี่เบิ้งบันไทยตัวนี้เลยพี่น้องครับเดี๋ยวใส่เบิ้งเงาหางนะพี่น้องตัวนี้ นี่ผู้ใดมักใส่ใหญ่นะครับเนาะงวแยกลูกใหญ่ๆแบบนี้เพิ่นจะเปิดไว้เท่าใดหนังหนาบักคักสีดีบักคัก ตัวนี้เอฟเปิดเท่าใดครับ
เปิดไว้หกหมื่นสามครับผม
หกหมื่นสามเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
อ่ะมีตำหนิอย่างบ่ครับ
บ่มีครับผม
บ่มีนะครับเดี๋ยวซองมองนมกันนมก็ซี่หัวอยู่ดอกพี่น้อง
ครับผม
เออนี่หกหมื่นสามนะครับเด้อตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ หกหมื่นสามนะครับเนาะตัวอย่างใหญ่เลย อ่ะ นี่ เห็นชัดบ่ครับพี่น้องครับนี่อยากได้ตัวไหนมาเลือกมาชมเอาอยู่ที่ใบปอฟาร์มครับผมอ่ะ ตำหนิไม่มี หางบ่ดอกบ่แซมครับผมอ่ะเบื้องข้างนี่ครับ อ่ะ นี่แหละก็ถือว่ามีให้พี่ให้น้องได้เลือกอะพอสมควรอยู่ครับเฟรมใหญ่ทั้งนั้นอยากได้งัวท้องหรืออยากได้แบบไหนเลือกเอาครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับ
อ่ะ เอามื้อนี้ก็มีมาให้แค่นี้นะครับเอ๋เนาะ
ครับแค่นี้ครับผม
ครับผม จังใดก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ